สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะขออธิบายสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเกณฑ์ที่ใช้ประกอบในการขึ้นทะเบียนมรดกโลกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า authenticity นะครับ หรือว่าภาษาไทยอาจจะเรียกว่าความแท้ก็ได้นะครับ ในอนุสัญญามรดกโลกเนี่ยนะครับ ก็กำหนดไว้นะครับว่าให้ใช้เกณฑ์ที่เรียกว่า authenticity เนี่ยนะครับในการประเมินนะครับว่ามีระดับของความแท้ความดั้งเดิมเนี่ยหลงเหลืออยู่แค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้ามีอยู่มากนั้นก็น่าที่จะแปลความได้ว่ามีคุณค่าโดดเด่นเป็นสากลหรือที่เรียกว่า outstanding universal value เนี่ยหลงเหลืออยู่มากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งมี authenticity สูงนะครับ ก็ยิ่งมีคุณค่ามากนะครับตั้งแต่เริ่มมีการใช้เกณฑ์นี้นะครับ จนถึงปี สองพันห้า นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นใช้จนถึง สองพันห้า นะครับ ก็มีการกำหนดให้การตรวจสอบหรือว่าการประเมินนะครับ authenticity เนี่ยดู สี่ ด้านนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือดีไซน์นะครับ หรือว่ารูปแบบของตัวมรดก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ตัวมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ พวกโบราณสถานเป็นหลักนะครับ สอง ก็ดูที่ material นะครับ หรือว่าวัสดุนะครับ ถ้าเป็นอาคารก็คือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับแล้วก็สามนะครับ workmanship หรือว่าฝีมือช่างนะครับ เทคนิคในการก่อสร้างต่างๆ สี่ ในเรื่องของ setting นะครับ ซึ่งก็อาจจะแปลความได้ว่าเป็นบริเวณโดยรอบตัวโบราณสถานนั้นนะครับ ซึ่งเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามเอกสารที่เรียกว่า Venice Charter นะครับ ซึ่งเป็นข้อแนะนำเป็นแนวปฏิบัติในการอนุรักษ์โบราณสถานที่มีการตกลงกันในหมู่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ นักอนุรักษ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งในเอกสารของ Venice Charter เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกล่าวถึงโบราณสถานนะครับที่มีวัสดุหลักๆแล้วก็คือหินนะครับ หรือในบางกรณีก็อาจจะมีอิฐอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความคงทนถาวรอยู่พอสมควร อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการพิจารณา authenticity นะครับว่าจะดูว่ามันมีความแท้ความดั้งเดิมเนี่ยหลงเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับ สไลด์นี้เป็นสไลด์ของคุณไซมอนวารักนะครับ ซึ่งเป็นนักอนุรักษ์หินนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษนะครับ แต่ว่าก็พำนักอยู่ที่อิตาลีซะมากนะครับ ก็คุณไซมอนก็เอาตัวอย่างนี้ให้ดูนะครับ ในกรณีที่เป็นการ อนุรักษ์อังกอร์นะครับ หรือว่านครวัดเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อเอามาดูนะครับ เพื่อที่จะ ทำความเข้าใจนะครับ เทคนิค ฝีมือช่างในการก่อสร้างอาคารนะครับ ตอนก่อนที่จะมีภาพนี้นะครับ ก็มีข้อถกเถียงกันนะครับว่า รูปสลักนางอัปสราเนี่ยสร้างอย่างไรนะครับ คือสลักก่อนที่จะนำหินขึ้นไปก่อ หรือว่านำหินขึ้นไปก่อก่อนแล้วค่อยไปสลักนะครับ ก็พอมาเห็นงานที่ยังไม่เสร็จนะครับ อย่างเช่นในภาพนี้ก็ทำให้เห็นขั้นตอนนะครับว่าเวลาที่จะสลักรูปนางอัปสรานั้นช่างโบราณทำอย่างไรนะครับ ก็ เมื่อมีความเข้าใจแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะ นำไปใช้ในการประเมินได้นะครับว่าควรที่จะ อนุรักษ์อย่างไรนะครับ อย่างฝีมือช่างที่นำมาใช้ในการอนุรักษ์อังกอร์เนี่ยก็ทำ เทคนิคฝีมือในลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีของ หน้าต่างนะครับ ก็ทำการสลักภายหลังเช่นกัน ในการใช้เรื่องของ authenticity เนี่ยนะครับ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าไอเดียหรือว่าแนวคิดส่วนใหญ่เนี่ยพัฒนามาจากเอกสาร Venice Charter นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มี การวิพากษ์วิจารณ์ว่า วิธีประเมิน authenticity แบบที่ ได้กล่าวข้างต้นเนี่ยนะครับ เอื้อประโยชน์ให้กับ อาคารในบริบทที่เป็นที่กำเนิดของ Venice Charter นั่นแหละก็คือในยุโรปนะครับ มีการศึกษาจากรายงานเล่มนี้นะครับ World Heritage in Europe Today เนี่ยนะครับ ก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าการขึ้นทะเบียนในยุโรปเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ ถึง หกสิบ ราวๆ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็ขึ้นทะเบียนใน criterion ที่สี่นะครับ ซึ่งกล่าวถึง ตัว อาคารเป็นหลักนะครับ ตัวโบราณสถานเป็นหลัก นั่นก็เพราะว่า มีเกณฑ์ในการประเมินนะครับ อย่างเช่น authenticity เนี่ย ที่เป็นประโยชน์กับ อาคารในยุโรปนะครับ ส่วนอาคารในภูมิภาคอื่นเนี่ย ถ้าประเมิน authenticity ตามเกณฑ์ที่ว่าเมื่อสักครู่อาจจะ ไม่ผ่านนะครับ หรือว่าอาจจะได้คะแนนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่าอาคารในยุโรปเนี่ยผ่านเกณฑ์ ขึ้นทะเบียนมรดกโลกในข้อสี่เนี่ยก็ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าได้เปรียบนะครับในการประเมินเรื่องของ authenticity แต่ในขณะที่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอาคารไม้นะครับ ในขณะที่อาคารลักษณะนี้นะครับ อาจจะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ย ถ้ายึดตามเกณฑ์ของ Authenticity ใน Venice Charter เนี่ยก็มีการตีความนะครับว่าการเปลี่ยนวัสดุนะครับก็ทำให้สูญเสียความแท้ไป ซึ่งอาคารในลักษณะของอาคารไม้เนี่ยวัสดุไม่คงทนถาวรนะครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ นี่คือหลังการบูรณะนะครับ แต่ว่าก่อนแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับมีการเปลี่ยนวัสดุค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายึดตามเกณฑ์ของ Authenticity แบบเดิมนะครับ ตามลักษณะที่ตีความ Venice Charter มาเนี่ย ก็อันนี้ถือว่าอาคารที่ได้รับการบูรณะนี่เปลี่ยนทั้งวัสดุนะครับ ไปมากมายเลย แล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนในเรื่องอื่นๆอีกนะครับ ก็ทำให้คะแนนในเรื่องของ Authenticity เนี่ยต่ำนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าอาคารนี้ถูกเสนอขอเป็นมรดกโลกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นทะเบียนค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยทำให้นะครับประเทศที่อาจจะมีอาคารไม้ที่เป็นมรดกของชาติเนี่ยเยอะๆนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับเกณฑ์ของ Authenticity เท่าไหร่นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ญี่ปุ่นนะครับก็เลยเสนอจัดประชุมเพื่อจะทบทวนในเรื่องของ Authenticity ขึ้นนะครับ ที่เมืองนารา นี่ก็เป็นหน้าตาของโบราณสถานที่เมืองนารานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นโบสถ์ที่ทำจากไม้นะครับ ก็มีปัญหานี้เช่นกันนะครับ เพราะว่าในการอนุรักษ์โบสถ์ลักษณะนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนวัสดุนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เมืองนารานะครับ ก็คนก็จะจำได้ว่ามีโบราณสถานนาราก็เป็นอดีตเมืองหลวงของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีกวางนะครับที่คนจำได้ อันนี้ก็เป็นตราสัญลักษณ์ของเมืองนะครับ แล้วก็รวมถึงสัญลักษณ์ของกวางที่ถูกนำมาใช้ในกรณีต่างๆนะครับ ในช่วงสักประมาณ สิบ ปีก่อนนี้นะครับ ก็มีการเพิ่มสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ชื่อเซนโตคุงเนี่ยนะครับ ก็เกิดมีการประกวดแบบขึ้นนะครับ แล้วก็เอาตราสัญลักษณ์ของพระนะครับ มาผสมผสานกับกวางนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ สอง ปีนะครับ แล้วก็มีการประกวดแบบกันใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเซนโตคุงที่นำมาใช้ในตอนนั้นนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ นี่คือเมืองนารานะครับ ทีนี้ในการประชุมนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ นาราก็เอากรณีศึกษา ของ ศาลเจ้านะครับ เรียกว่าอิเซะนะครับ อิเซะ Shrine นะฮะศาลเจ้าอิเซะนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ อยู่ในศาสนาชินโตนะครับ ในศาสนาชินโตเนี่ยก็มีแนวคิด ที่จะต้องสร้าง ศาลเจ้าขึ้นใหม่นะครับ อย่างในกรณีนี้ก็มีการสร้างขึ้นใหม่นะครับ ในรอบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็จะเห็นศาลเจ้าใหม่นะครับ แต่ว่าในระหว่าง ปีที่หนึ่งถึงปีที่ ยี่สิบสี่ นี่ก็มีกระบวนการมีขั้นตอนต่างๆด้วยนะครับ ก็ทุก ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็จะมีการสร้างศาลเจ้าขึ้นใหม่ตามหลักศาสนา ก็บอกว่าเพื่อจะ purify นะครับ คือว่าทำให้บริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้น หลักการนี้นะครับก็นำมา ใช้กับอิเซะ Shrine เหมือนกันนะครับ ศาลเจ้าอิเซะเนี่ยก็มีการสร้างทุก ยี่สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ มีการจดบันทึกมีขั้นตอนอะไรต่างๆนะครับ ไม้ที่นำมาใช้วัสดุที่นำมาใช้เนี่ยก็นำมาจากแหล่งเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ทางญี่ปุ่นเองก็ยกตัวอย่างนี้นะครับเป็นกรณีศึกษาในการประชุมนะครับว่า ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับมีการปฏิบัติแบบเดิมนะครับ แล้วมีการจดบันทึกอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็มีการ ทำตามหลักฐานมาโดยตลอดเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลย สงสัยว่าถ้ามีการสืบทอดมาแบบนี้นะครับ อย่างกรณีนี้ก็มี ทั้งพิธีกรรมทั้งไม้อะไรต่างๆนะครับที่ นำมาจากแหล่งเดิมนะครับมีพิธีกรรมเดิมๆนะครับ ญี่ปุ่นก็ตั้งข้อสงสัยว่าในกรณีแบบนี้นะครับ ที่สืบทอดมาเป็นพันๆปีเนี่ยทำไม ถึง ได้บอกว่าไม่มี authenticity นะครับก็นี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในระหว่างการประชุมนะครับว่ากรณีแบบนี้เนี่ยจะมองมันอย่างไรนะครับและในที่สุดนะครับ กรณีของ ศาลเจ้าอิเซะเนี่ยก็ได้รับการยอมรับนะครับ ในท้ายที่สุดก็เลย มีการปรับแก้นะครับ เรื่องของ authenticity เนี่ยนะครับจากการประชุมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับก็อันนี้พอสรุปได้อย่างนี้นะครับว่า เอกสารที่ออกมานะครับชื่อ Nara Document on Authenticity นะครับ ก็เป็นอิทธิพลของญี่ปุ่นนะครับเพราะญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพนะครับหลักๆแล้วเอกสารชุดนี้ก็เน้นไปในเรื่องของ local identity นะครับ อัตลักษณ์ของท้องถิ่นเนี่ยก็บอกว่าต้องได้รับการยอมรับในระดับสากลนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศนี่ก็มี แนวทางในการอนุรักษ์โบราณสถานของตัวเองนะครับ แล้วก็ authenticity เนี่ยก็ควรที่จะเหมือนกับถูกประเมินหรือว่าถูกนำมาใช้เนี่ยตาม local context นะครับตามบริบทของท้องถิ่นนะครับ วัสดุบางอย่างที่มันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะนะครับ อย่างเช่นไม้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเข้าทำความเข้าใจนะครับว่ามันไม่เหมือนกับหินนะครับ มันต้องมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่เอื้อให้ยอมรับได้นะครับ แล้วก็มีการเรียกว่ายอมรับนะครับในปรัชญาหรือว่าหลักการการอนุรักษ์ของแต่ละประเทศของแต่ละท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ยอมรับในมุมมองที่อาจจะเป็นเรื่องที่เราเรียกว่า intangible นะครับ เช่นอาจจะมีความเชื่อมีอะไรต่างๆนะครับ intangible ก็แปลว่าไม่เป็นกายภาพไม่เป็นวัตวัตถุจับต้องไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ Nara Document on Authenticity เนี่ยก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นการตีความนะครับ มันไม่ได้ขัดกับ Venice Charter นะครับ เพราะว่ามันพูดถึงว่าการอนุรักษ์นะครับ แบบที่เรียกว่า restoration เนี่ยนะครับ ก็จะต้องให้ความเคารพกับวัสดุดั้งเดิม แล้วก็การจัดทำเอกสารต่างๆนะครับ การบันทึกความเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นการ follow หรือว่าเป็นการดำเนินการตาม Venice Charter เหมือนกันนะฮะ นอกจากนั้นจุดไหนที่มีความไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะทำอย่างไรเนี่ยเขาก็จะไม่ดันทุรังนะฮะ ก็จะไม่ทำนะครับ แล้วก็มีการจดบันทึกหรือว่า documentation ในอย่างเรียกว่าอย่างถูกต้องนะครับ ในที่สุดนะครับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการประเมินความแท้นะครับ ก็ได้รับการยอมรับโดยมรดกโลกนะครับ ก็ถูกนำเข้าไปบรรจุอยู่ใน Operational Guideline นะครับ ก็ในปี สองพันห้า นะครับ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอีกเลยนะครับ ก็ยังยังเหมือนกับปี สองพันห้า มาเรื่อยๆนะครับ ก็ในนั้นก็เปลี่ยนจากการเรียกว่า Test of Authenticity นะครับ เป็น Conditions of Authenticity นะครับ ก็มีเรียกว่าเอ่อมีการกล่าวถึงนะครับ Nara Document on Authenticity ด้วยนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงความแตกต่างในการประเมินนะครับ ว่าแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยจะต้องมีรูปแบบในการประเมินนะครับ มีความยืดหยุ่นนะครับ จากที่ Test of Authenticity เนี่ยมีอยู่แค่ สี่ ด้านนะครับ ก็คือ Design Material Workmanship แล้วก็ Setting นะครับ ก็ถูกปรับนะครับ จนเรียกว่าครอบคลุมมากๆนะครับ ไปครอบคลุมหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ แปด ด้านนะครับ แต่ว่าแต่ละด้านก็กว้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นในการกล่าวถึง authenticity เนี่ยเขาบอกว่าเป็น conditions นะครับ ก็เป็นการอธิบายนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะใช้ประเด็นที่กว้างขวางมากขึ้นเยอะเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่นอกเหนือจาก authenticity เนี่ยนะครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่มรดกโลกใช้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า integrity นะครับ integrity จริงๆ integrity เนี่ยก็มีหลายความหมายนะครับ ถ้าใช้กับคนก็อาจจะแปลว่าเป็นพวกมีเกียรติซื่อสัตย์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือพูดถึงอาจจะใช้คำว่าบูรณภาพนะครับ ก็คือความสมบูรณ์นะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เวลาอธิบายคำว่า integrity เนี่ยก็จะมักที่จะอธิบายด้วยคำสองคำนี้นะครับ ก็คือคำว่า wholeness นะครับกับ intactness นะครับ wholeness เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าองค์ประกอบของตัวมรดกเนี่ยยังครบถ้วนอยู่นะครับ ส่วน intactness ก็คือบอกว่ายังไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงหรือว่าถูกทำลายไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีสองคำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้เกณฑ์แบบนี้เป็นหลักนะครับ wholeness กับ intactness เนี่ยนะครับเอ่อก็มีคนที่อธิบายไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของ integrity เนี่ยนะครับ หรือว่าความสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ก็มีการใช้กับแหล่งทางธรรมชาติมาก่อนนะครับ ด้วยไอเดียที่บอกว่า biodiversity หรือว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยนะครับ เป็นคุณลักษณะเป็นลักษณะที่ดีนะครับของแหล่งทางธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าแหล่งทางวัฒนธรรมนะครับมี cultural diversity นะครับ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยก็น่าที่จะดี เพราะฉะนั้นความหลากหลายที่ว่าเนี่ยก็คือมีองค์ประกอบที่หลากหลายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีความสมบูรณ์ขององค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะที่ดีนะครับ ก็ไอเดียประมาณนี้นะครับ ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นเรื่องของ integrity นะครับ Integrity ก็มาปรากฏอยู่ใน Operational Guidelines เหมือนกันนะครับ ในนี้ก็กล่าวถึงแนวทางในการประเมินนะครับ ก็จะพูดถึงว่ามรดกที่จะที่จะถูกนำมาประเมินในเรื่องของ integrity เนี่ยนะครับ ก็มีข้อแนะนำว่าจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ที่แสดงออกถึง โอ ยู วี เนี่ยนะครับ ครบถ้วนนะครับ อย่างที่สองที่พูดถึงก็คือมี Adequate size นะครับ หรือมีขนาดที่พอเพียงนะครับ ที่จะทำให้มั่นใจได้ว่ามันครอบคลุมความสำคัญอะไรต่างๆที่ได้ได้ระบุไว้นะครับ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยนะครับ ก็ต้องอธิบายให้เห็นภาพนะครับว่าถ้า ไม่ใช่ขอบเขต ขนาดที่ ที่ยื่นมาเนี่ยนะครับ มันจะ ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาหรือว่าการถูก ทิ้งขว้างอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเลยต้องมีขนาดเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะได้รับผลกระทบนะครับ ก็นอกจากนี้ก็ต้องอธิบายนะครับว่าการรักษาดูแลองค์ประกอบที่ว่าเนี่ยนะครับ ที่บอกว่ายังทำให้มีความสมบูรณ์อยู่เนี่ย มันมันถูกรักษาไว้ให้มันมีสภาพที่ดีอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ มัน มีการควบคุมนะครับ กระบวนการที่จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพนะครับ deterioration processes เนี่ยนะครับ มีการควบคุมมันอย่างไรนะครับ อ่านี่ก็ขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับ ให้เห็นภาพ ประเด็นที่อาจจะมีนักวิชาการหลายคนนะครับ พูดถึง authenticity นะครับ อย่างกรณีนี้ก็คือเรื่องของอยุธยานะครับ เราก็จะเห็นว่า มีการบูรณะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ หลายๆท่านก็มองว่า น่าจะมีประเด็นที่ถกเถียงได้ในเรื่องของ authenticity นะครับ ว่ามันมีทั้งความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวัสดุก็ดีนะครับ เรื่องฝีมือช่างก็ดี เรื่องรูปแบบหน้าตาของมันก็ดีนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ อันนี้ให้เห็นความสำคัญของ การพิจารณาเรื่อง authenticity อีกแบบหนึ่งนะครับ ในกรณีของพระอัจจนะนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ พระอัจจนะเนี่ยเคยหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็มีคราบของเชื้อราหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ดำๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไปไหว้พระอัจจนะเนี่ยครับ ก็มองว่านี่เป็นความขลังนะครับ ก็ มีเป็นเอ่อเป็นลักษณะที่เหมือนกับเป็นภาพที่คนจำได้แบบนี้นะครับ แล้วก็อยู่ๆครับก็มี ช่วงหนึ่งนะครับที่ กรมศิลปากรนะครับ ไปทำความสะอาดนะครับ พระอัจจนะ ล้างคราบ ราดำๆนั้นออกนะครับ อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับ ก็ก่อนล้างก่อนทำความสะอาดกับตอนหลังนะครับ ตอนหลังก็เลยดูเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นพระที่ถูกสร้างขึ้นใหม่นะครับ เพราะมีความ ขาวมากเลยนะครับ คนที่ไป เคารพบูชาไปเยี่ยมชมนะครับ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันดูใหม่ขนาดนี้นะครับ ก็ ตั้งข้อสงสัยนะครับว่ามันเป็น พระที่ถูกปั้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไม่ได้ เหมือนกับว่าดูแลรักษา ของเดิมหรือเปล่าทำไมถึงเอามาใส่แบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็หลายๆคนก็สงสัยว่าเอาแล้วถ้าเป็นโบราณสถาน นะครับทำไมถึงไป ลอกของเก่าๆมันทิ้งซะนะฮะ กรมศิลปากรก็เลยอธิบายนะครับ อธิบายว่า พระอาจารย์นี่จริงๆมีความเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่ไปบูรณะเนี่ยก็มีการปั้นขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้น ภาพที่เห็นนะครับที่เป็นพระที่ถูกทำความสะอาดนั้นเป็น เป็นของใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้กระทบในเรื่องของ authenticity อะไรนะครับ แต่ว่า แม้ว่าจะอธิบายแบบนี้นะครับ คนก็ยังรู้สึก รู้สึกแปลกๆอยู่ดีนะครับ รู้สึกว่าไม่น่าจะไปทำความสะอาดอยู่ดีนะครับ ก็อันนี้ชี้ให้เห็นนะครับว่าถ้าเรายึดติดในเรื่องของการอธิบาย authenticity แต่เรื่องของวัสดุ นะครับ เรื่องของ หน้าตาของมันนะครับ บางครั้งเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ตอบในเรื่องของ authenticity ทั้งหมดนะครับ คนที่เข้ามาชมเนี่ยแม้ว่าจะได้รับข้อมูลว่านี่เป็นพระที่ปั้นขึ้นใหม่นะครับ ก็ยังรู้สึกว่ามัน ไม่มีความขลังไม่มี มันไม่มีความลักษณะที่ดูเก่าอยู่ดีนะครับ นั้น สำหรับกรณีนี้นะครับ ก็การประเมินก็อาจจะใช้ในเรื่องของความรู้สึกนะครับ เป็นหลักขึ้นมานะครับ ว่าถ้าคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขายังรู้สึกว่ามัน มีความขลังมีความเก่าเนี่ย อันนี้อาจจะดูดีกว่าก็ได้นะครับ แล้วอาจจะให้ข้อมูล ประกอบไปนะครับ ว่าอันนี้เป็นพระที่ ทำขึ้นใหม่นะนะฮะ แต่ว่าเราก็รักษา authenticity ของมันนะครับ ทำให้มันยังเป็นหน้าตาเป็นที่ยอมรับอยู่ ลักษณะของ อุทยานประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ แต่ดั้งเดิมนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้มีการ ให้ความสำคัญกับเรื่องของ authenticity ที่ เป็นเรื่องที่นอกเหนือจากโบราณสถานเท่าไหร่นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้จะเห็นว่ามีต้นเข็มเนี่ยอยู่ทุกอุทยานเลยนะครับ อย่างที่ในภาพนี้เป็นที่สุโขทัยนะครับ ก็จะมีการปลูกต้นเข็มเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว การปลูกต้นไม้ก็มีหลักในการปฏิบัติตาม authenticity เหมือนกันนะครับ ก็อย่างหนึ่งก็คือ เขาแนะนำว่าต้องปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ท้องถิ่นนะครับ เราก็จะไม่พยายามปลูกอะไรที่ เราไม่มีหลักฐานว่ามันเคยมีอยู่ตรงนั้นนะครับ หรือว่าการแสดงต่างๆนะครับใน โบราณสถานนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ชวนขบคิดนิดนึงนะครับ ว่าอย่างเช่นการแสดงแสงสีเสียงต่างๆนะครับ อันนี้มันเคารพในหลักการของ authenticity หรือเปล่านะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่มีหลักฐาน มากพอหรือเปล่านะครับ คนที่เข้ามาชมก็อาจจะเชื่อตามที่เห็นในการแสดงนะครับ ก็อาจจะได้ความบันเทิง แล้วก็อาจจะได้รับรู้ข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิดไปนะครับ อันนี้ตัวอย่างอีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นซากปรักหักพังของปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ นี้เป็นรูปของการ บูรณะนะครับ ก่อนการบูรณะหน้าตาแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับของปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ในการบูรณะเนี่ยใช้วิธีที่เรียกว่า anastylosis นะครับ ก็เป็นการถอด ชิ้นส่วนออกมานะครับ แล้วกลับไปประกอบที่เดิมนะครับ ก็ พบว่าหินจำนวนมากเนี่ยกลิ้งไปในบริเวณรอบๆนะครับ ก็ในระหว่างการบูรณะเนี่ยก็ต้องไปตามหาให้เจอนะครับ ว่าก้อนไหนมันหล่นไปตรงไหนนะครับ แล้วก็นำกลับเข้ามา แต่ทีนี้ ในการบูรณะนะครับ ก็มีการทำโครงสร้างทั้งพื้นทั้งโครงสร้างภายในนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ แรกเริ่มทีเดียวเนี่ยใช้ที่ปราสาทหินพิมายนะครับ แล้วก็นำมาใช้ที่พนมรุ้งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปใจกลางปราสาทแล้วแหงน หน้าขึ้นไปมองนะครับ ก็จะเห็นโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกันนะครับว่า แม้ว่าหน้าตาภายนอกเนี่ยจะดูเหมือนกับ ว่า ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่ว่า โครงสร้างภายในนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็ถูก บาง คนตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยมันมีผลกระทบกับเรื่องของ authenticity มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เหล่านี้ก็เป็นประเด็นต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ authenticity นะครับ ก็ เป็นเกณฑ์อย่างหนึ่งที่ใช้ประกอบนะครับ ในการขึ้นทะเบียนมรดกโลกด้วยนะครับ